โอเคก็สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับคุณวีกันอีกแล้วนะ วันนี้จะสอนเด็กใหม่ที่สอบใบขับขี่นะทุกคน ถ้างั้นเราขอเริ่มต้นจากทำ quest แรกกันเลยดีกว่านะคะ ไอเราต้องหา เอ็น พี ซี ตรงนั้นเลยนะ ไอเราว่ากด N ดีกว่าเลย ไอเราก็กดกดตกลงได้เลยนะทุกคน กดตกลง ไอเราก็ตอบคำถามตรงนู้นได้เลยนะทุกคน นั้นเราขอตอบคำถามแล้วกันนะ ขั้นแรกเราขอตอบข้อแรกดีกว่านะ เราจะตอบข้อแรกเลย ครั้งที่สองแล้วก็ตอบที่สองไป ครั้งสุดท้ายแล้วก็ตอบอันที่สามเลย แล้วก็ไปอะไรนะ ไปอยู่ตรงโน้นนั่นเอง มันจะมีรถอยู่ข้างล่างอยู่นะทุกคน เราขอขับรถตอนแบบแบบอะไรนะ แบบไม่ต้องลงออกจากรถนะ ถ้าลงออกจากรถเพราะว่าจะได้สอบใหม่นะ ถ้างั้นเราขอเร่ง speed ถึงไปสอบเสร็จนะทุกคน ไอ้เราก็กด N แล้วก็สตาร์ทรถขึ้นไปเลยนะ ไอ้แล้วว่า ไปเริ่ม speed ได้เลย โอเคมาถึงจุดสีแดงๆแล้วทุกคน เราก็สอบผ่านมาแล้วนะทุกคน ไอเราขอกินข้าวก่อนนะ กดกินข้าวไปเลย ข้าวกล่องอยู่ตรงไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหน เอ้ยนี่ไงข้าวกล่อง โอเคก็มีคลิปประมาณนี้ก็พอแล้วนะทุกคน เราสอบผ่านแล้วนะทุกคน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ กดไลค์ด้วยนะ คอมเมนต์ได้นะทุกคน ไปก่อนนะคะ